ZTV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับเอะและ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซช่วงแรกกับ Z Travel หนุ่มแอมเขาจะพาเราไปแซกันที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยไปชมโบราณสถานที่สวยงามของเมืองไทยกันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดสุโขทัยฮะกับที่นี่เลย อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนั่นเองครับ ในนี้สามารถที่จะเดินเที่ยวก็ได้ หรือว่าอยากจะชิลๆก็ปั่นจักรยานก็ได้นะครับแมนๆอย่างผมแบบนี้ต้องปั่นจักรยานอยู่แล้วครับ ไปเที่ยวพร้อมกันเลย จักรยานนี่มีให้เลือกทุกไซส์ทุกขนาดเลยนะครับ แล้วก็ค่าเช่าจักรยานนี่ไม่แพงเลยครับ เอามาปั่นกันได้ทั้งวันฮะเหนื่อยเมื่อไหร่ก็เอามาคืนเขาได้เลยครับ ดูแล้วผมเอาคันนี้แหละครับ มีตะกร้าด้วย แล้วก็ความสูงกำลังได้เลยฮะ สวยมากครับนี่คือวัดชนะสงครามนะครับ เวลาปั่นจักรยานก็จะเห็นโบราณสถานแบบนี้ตลอดเส้นทางเลยครับ ที่นี่เนี่ยเข้ามาเที่ยวได้ตั้งแต่6โมงเช้าเลยนะครับไปจนถึงประมาณ3ทุ่มครับก็มีเสียค่าเข้านิดหน่อย แล้วก็มีค่าจักรยานครับ แต่ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก มันได้ feel อีกแบบนึงฮะปั่นจักรยานเที่ยวฮะอยากจะจอดตรงไหนก็ได้ครับ ถ่ายรูปได้ทุกจุดเลยฮะ ถึงแล้วฮะจุดแรกครับนี่เลยอนุสาวรีย์พ่อขุนรามครับ อันนี้เป็นกระดิ่งจำลองของพ่อขุนรามครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาสั่นกระดิ่งเพื่อร้องทุกข์แต่ว่าปัจจุบันนี้มาขอพรครับ ก็ต้องสั่นกระดิ่งด้วย นี่ อีกหนึ่งจุดที่จะต้องแวะเลยคุณผู้ชม วัดนี้แหละฮะชื่อว่าวัดสะศรีครับ เวลาที่คุณผู้ชมมาเที่ยวนะครับ เราจะอยากรู้ข้อมูลสถานที่แต่ละจุดเนี่ยเขาก็จะมีแผ่นป้ายลักษณะแบบนี้ติดเอาไว้ทุกจุดเลยครับ อ่านข้อมูลก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปเที่ยวด้านในก็ได้ฮะ นี่แหละครับวัดสะศรีคุณผู้ชมครับ จุดเด่นที่มีความแตกต่างจากวัดอื่นก็คือเป็นวัดที่อยู่กลางน้ำนั่นเองฮะ สวยมากๆ สวยงามจริงๆนะครับนี่คือร่องรอยประวัติศาสตร์ที่เรายังได้เห็นอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมลองนึกดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นถ้าหากว่าได้แสงพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็พระอาทิตย์ตกฮะถ่ายรูปจะสวยขนาดไหนฮะ ว้าวมีความสุขมากครับได้มาปั่นจักรยานเที่ยวออกกำลังกายชมโบราณสถานสวยๆแบบนี้นะครับโอ้โหยังไงต้องมานะฮะช่วงเช้าก็ดีช่วงเย็นก็ได้ครับผมที่จังหวัดสุโขทัยครับ ในการเดินทางท่องเที่ยวทริปนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับบริษัท isuzu พิษณุโลกฮกอันตึงจำกัดนะครับที่ให้รถในการเดินทางในครั้งนี้ครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะมีเวลาก็ลองแวะมาเที่ยวดูมาปั่นจักรยานแบบนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ